เริ่มต้นจากเรามีตัว ต้นแบบอยู่แล้วมีตัววาดวาดเสร็จแล้วไอ้เรื่องวาดนี้ไม่สอนแล้วกันนะเพราะว่าเครื่องมือมันก็ เห็นชัดๆอยู่แล้วปากกาเป็นปากกาถังสีเป็นถังสีนะ เริ่มที่ Animate เลยแล้วกัน ตอนนี้เราแยกชิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้เห็นว่าเออมันมีแขนมีตัวมีตูดมีหัวมีคอ เราก็ต้องเริ่มจากกำหนดจุด anchor point ของมันก่อนก็คือจุดหมุน ไอ้เจ้าจุดหมุนเนี่ยมันใช้เครื่องมือ ตัวนี้ จิ้มลงไปว่าหัวนี่มันควรจะหมุนตรงไหน เอา snap ออกก่อน มันจะอยู่ตรงนี้ แขนควรจะหมุนตรงไหนตรงหัวไหล่ ตัวก็ตรงสะโพก ส่วน ท่อนล่างนี่ก็ควรจะยึดติดกับพื้นไปเลย แล้วมันมีคอด้วยคอแอบอยู่ข้างหลังคอแอบอยู่นี้นะ อ่าทีนี้พอเราปรับ anchor point เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาลิงก์มันเข้าด้วยกัน คือกำหนด ว่าใครเป็น parent ใครเป็น child เราก็ต้องทำการแยก layer มันก่อน แยก layer ทำยังไง ก็ select ที่ frame หรือ select all ก็ได้ ทำการคลิกขวา มันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า distribute to layers นะมันจะมี shortcut key อยู่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่านเอาแล้วกันว่ามันใช้ตัวไหนจิ้มพรวดลงไป มันก็จะแบ่ง layer ออกมา ให้เห็น อ่ะ นี่ พอแบ่ง layer เสร็จมันจะมีปุ่มตรงนี้ นะไอ้เจ้าไอคอนเนี่ย มันมีเอาไว้สำหรับลิงก์ เราก็มาดูว่าแต่ละส่วนมันใช้อะไรบ้างมันใช้ใครลิงก์กับใครบ้างหัวหัวควรติดกับใคร หัวควรติดอยู่กับคอ neck เราลองขยับคอดูเห็นไหมหัวมันก็ติดกับคอแล้ว คอติดกับใคร คอก็ต้องติดกับตัว แขนก็เหมือนกัน แขนก็ต้องติดกับตัว ส่วนตัวทั้งหมดนี่ ก็ติดกับ ท่อนล่างติดกับขา ลิงก์เข้ามา อ่าตอนนี้เรา ทำการลิงก์เสร็จแล้ว ขยับตรงนี้ก็ไปทั้งตัว ขยับตัวก็ไปทั้งท่อนบนใช่ไหม ขยับแขนได้ อ่าเอาละทีนี้ จะมาทำ animate ละ การทำ animate มันต้องเริ่มต้นด้วยการมีเสียงไว้ก่อน ต้องมีเสียงก่อนอาจจะเปิดเสียงให้ฟัง
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้วแจ่มออก
เสียงหวานเชียว แล้วเราก็เอาเสียงเนี่ย มาใส่ในไทม์ไลน์ของเรา ก็เราก็ new layer ขึ้นมา layer หนึ่งเมื่อกี้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เพิ่ม layer ขึ้นมา layer หนึ่ง เอาเสียงไว้ใส่มาดูที่ property มันจะมีช่องที่เขียนว่า sound เราเลือกมีอยู่เสียงเดียวก็เอาอันนี้แหละเลือกพรวดเข้าไป เราก็ ดูซิว่าเสียงมันยาวแค่ไหน เพิ่มเฟรมเข้าไป กด เอฟ ห้า เสียงมันยาวถึงตรงนี้ เอฟ ห้า ก็คือ insert insert frame อะ เอฟ ห้า อ่าเสียงยาวประมาณ เอออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัว sync ของมันเนี่ยปกติมันจะเป็น event ให้เลือกเป็น stream มันแตกต่างกันยังไง เจ้า event เนี่ยคุณเลื่อนไปเถอะมันไม่พูดไม่จามันก็เงียบนอกจากว่า
เอาลงมายายก็ใส่
คุณ play มันมันถึงจะดัง
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าคุณเลือกเป็น stream อ่า stream มันจะ sync ได้ เอาละทีนี้เราก็ทำการ animate มันโดยการ เริ่มต้นจาก create classic tween พรวดเข้าไป ทีนี้ พอ create classic tween เนี่ย ให้เรามาดูที่ตรงนี้ ตรง sync ให้เลือก เฟรมทั้งหมดนี่แล้วกด sync symbol เดี๋ยวจะบอกว่า sync ทำไม แล้วก็เราก็เพิ่มเฟรมมาให้มันเต็มเท่าจำนวนเสียงที่เรา ความยาวของเสียงอะ insert frame เข้ามากด เอฟ ห้า อ่า ทีนี้ เราก็เริ่มจากการ ทำในส่วนที่ย่อยไปก่อนส่วนเล็กไปก่อนก็คือส่วนหน้าของมันมันต้องพูดใช่ไหม
เอาลงมายายใส่เติม
ใช่มันต้องพูดใช่ไหมเราก็ให้หัวมันพูดก่อน ไอ้ในหัวเนี่ยเราได้ทำการแบ่งไว้แล้วว่ามันมีปากมีลูกตา ต้องแบ่งไว้ก่อนนะ แบ่งไว้ให้เรียบร้อยก่อน มีปากมีลูกตาก็ทำเหมือนเมื่อกี้เนี่ย distribute to layer พรวดเข้ามาเห็นไหมก็จะมี แบ่งเฟรมไว้ให้ เราก็เอาเสียงเนี่ย จะ
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
ทำการ copy สวัสดีเลเซอร์
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
ปิดเสียง
โอเคนายท่าน เราจะเงียบที่สุด
เราทำการ copy frame นี้ copy frame แล้วก็เข้ามาที่หัวนี่ เพิ่มเฟรมเข้ามา ทำการ paste frame ทำไมต้องทำอย่างนี้ เพื่อ make sure ว่าเฟรมมันจะเท่ากันกับไอตัวข้างนอก แล้วก็ก็ เอฟ ห้า insert frame แสดงว่าเนี่ยเห็นไหมปากแม่งกระพือมั่วเลยใช่ไหม จริงลูกตามันก็ปกติมันจะเป็นลูปกระพริบมั่วอย่างนี้ เราก็ต้องทำการ sync มัน โดยการ ดูที่ปากเนี่ย แล้วก็ฟังเสียงไปด้วย ดูที่ปาก ให้มัน ปุ่มนี้ ปุ่มนี้คือปุ่มที่บอกว่า ให้ play single frame ก็คือให้มันหยุดอะ ให้มันหยุดอยู่ที่เฟรมไหน ให้มันหยุดที่เฟรมที่สาม เออลืมบอกไปในปากเนี่ย ผมทำไว้สามรูป คือปากเปิดปากปิดและปากครึ่งหนึ่งครึ่งเปิดครึ่งปิด ผมจะให้รูปปากเปิดเป็นเบอร์หนึ่งปากปิดเป็นเบอร์สองและปากครึ่งหนึ่งเป็นเบอร์สาม ดูแปลกใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องทำแบบนี้ อ่า เราเริ่มจาก ปากก่อน เพื่อไม่ให้พลาดและมั่วนิ่มเราทำการล็อกชาวบ้านไว้ก่อน เราก็เริ่ม play เลย พอเราล็อกแล้วเราจะ select โดนอยู่แค่ปาก ไม่ไปโดนชาวบ้านเขานะ มันเริ่มพูดจากจากเฟรมนี้ เราทำการ insert keyframe insert keyframe เนี่ย อ่าเนี่ย convert to keyframe เนี่ย ไม่ใช่ insert keyframe นะ convert to keyframe ปึ๊บแล้วก็บอกว่ามัน ให้มัน loop
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะตัวเดิม
ตัวเดิมอ่ะ อ่ะตรงนี้เป็นปากอ้า เราก็ insert keyframe ไปกด เอฟ หก กด เอฟ หก ให้มันนิ่งอยู่อันนี้ พอพอเสียงสุดแล้ว ก็ใส่ ใส่ keyframe ไปอีกอันนึง ให้มันเป็นปากเบอร์สาม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ สังเกตเวลาคนพูดอ่ะ พอพูดจบประโยคแล้ว ปากเราจะไม่ปิด เห็นคนทำงานส่วนใหญ่จะพอพูดจบแล้วปากปิดเลยซึ่งมนุษย์จริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นพอพูดเสร็จแล้วปากมันจะอ้าเพเยออยู่นิดนึง เพเยออยู่งั้นอ่ะไม่แล้วค่อยปิด ถ้าปิดเลยมันจะไม่เป็นธรรมชาติมาดูนะ
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ
เห็นไหม ลองมาเทียบกันระหว่าง เป็นปากปิดเลย
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบ
มันไม่หมะมันเป็นหมับใช่ไหมธรรมะมันต้องเป็นปากอ้าอยู่
ยายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ
นะ พอเริ่มพูดพอเราดูที่ waveform มันเริ่มพูดเสร็จแล้วเราก็ ใส่ keyframe เข้าไป เอฟ หก ทำเหมือนเดิม บอกแม่ง loop ไป จริงๆมันต้องแบบ sync แบบปราณีตใช่ไหมที่เขาเรียนเขาสอนกันมาไม่เอาผมช่วยผมชอบทำแบบนี้
แบบนี้แหละดีแล้วแบบนี้แหละดีแล้วแบบนี้แหละดีแล้ว
แบบนี้แหละดีแล้ว มาแล้วเนี่ยมันต้องอ้าปากค้างอยู่ใช่ไหมเราก็ใส่ keyframe ให้มันไป เอฟ หก ให้มันเป็นค้างอยู่ที่เฟรมหนึ่งคือปากอ้า แล้วปุ๊บพอจบเสียงเสร็จ ก็ให้มันเป็นปากครึ่งครึ่งเปิดครึ่งปิดเบอร์สาม อ่าดู
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะแบบนี้แหละดีแล้ว
นะแบบนี้แหละดีแล้วคำว่าแบบเนี่ยมันปากต้องปิดมาก่อนฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นปากปิดก่อนที่มันจะพูดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการเตรียมพร้อมที่จะเจอบอใบไม้นะอันนี้ก็ต้องปิดไว้ก่อน เบอร์สองปิด ดู
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะแบบนี้แหละดีแล้วแจ่มออก
นะแจมออกแจม แจมเพิ่มเฟรมเข้าไปใส่ เอฟ หก เข้าไปเป็นปากเบอร์หนึ่ง แจม มอม้าเสียง M เสียงมอม้าเป็นตัวอะไรปากต้องปิดใช่ไหม แจม ออก ออกอ่ะปากเปิด หนึ่งแล้ว พอจบเสียง ก็ให้เป็น ปากครึ่งเปิดครึ่งปิด นะ
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะแบบนี้แหละดีแล้วแจ่มออก
เห็นไหมดูคือไหมไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรมากมาย อ่ะทีนี้มาดูลูกตาบ้าง ไอ้เจ้าลูกตาเนี่ยอ่ะให้มันค้างอยู่ที่ตาเปิด ทั้งหมดนี้ผมทำ animate ไว้แล้วไอ้ทำ keyframe ไว้แล้วนะ ปากเปิดไอ้ตาเปิดตาปิดอะไรพวกนี้ซึ่งจะไม่บอกแล้วกัน น่าจะทำกันเป็นอยู่แล้ว ลักษณะเหมือนกับปากเลยเบอร์หนึ่งเป็นเปิดเบอร์สองเป็นปิด เบอร์สามเป็นตาปรือครึ่งเปิดครึ่งปิด เหมือนกันเลย ที่โรงเรียนไม่ได้สอนแบบนี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เวลาคนกระพริบตาเนี่ย สัญชาตญาณของคนเราอ่ะการปิดตาเนี่ยเป็นของที่เร่งด่วนเช่นมีอะไรเข้ามาใกล้ตา หรือเวลาที่มีภยันอันตรายขึ้นมาเราจำเป็นจะต้องมองเห็นอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจังหวะการปิดตาเนี่ยต้องเป็นเสี้ยววินาทีที่สุด ดังนั้น การปิดตาจะต้องเร็วมากปุ๊บ แล้วจังหวะเปิด จังหวะเปิดจะช้ากว่าทำไมถึงช้ากว่า เนื่องจากว่าหนังตาเราอ่ะ มันมีแรงต้านมันมีความตึงอยู่มีแรงต้าน การลืมตาเราไม่ต้องออกแรงไงการการหลับตาเนี่ยคือการใช้กล้ามเนื้อในการปิดตาส่วนการลืมตามันเด้งกลับขึ้นมาเอง ฉะนั้นแรงต้านของหนังตามันจะทำให้ speed เนี่ยช้ากว่าตอนตอนปิดตอนเปิดจะช้ากว่าตอนปิดมันก็เลยเป็นปิดกลางแล้วค่อยเปิด จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ส่วนใหญ่เขาจะทำตาเปิดแล้วตาครึ่งแล้วปิดแล้วครึ่งแล้วเปิดใช่ไหม ดูเอื่อยเฉยมากดูไม่ทะมัดทะแมงต้องแบบนี้ปิดครึ่งและเปิดอ่ะ อ่ะถอยออกมา มาดูตัวนี้ ให้ตามัน standby อยู่ที่ตาเปิดเบอร์หนึ่ง นะ ให้มัน play single frame อยู่ที่เบอร์หนึ่ง
เอาเอาลงมายายก็ใส่
เราจะกระพริบตอนไหนดี อ่าอันนี้เป็นคำถามที่ถามกันเยอะมาก ควรจะกระพริบตอนที่ไม่ได้พูดเพราะมันจะได้ไม่แย่งซีนกับปากมันจะได้เห็นการกระพริบชัดเจน
ยายก็ใส่
เราให้มันกระพริบตรงไหนก็ได้อันนึง ใส่ keyframe เข้าไปแล้วก็บอกมันว่า loop หรือ play once ก็ได้
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ
ปึ๊บ พอมันหยุดพูด มันหยุดพูดก็ กด alternate เนี่ย select ทั้งหมดตรงนี้กด alternate แล้วลากมาวางเลยปึ๊บกระพริบตาตรงนี้ พอหมดประโยคปึ๊บกระพริบตานี้จบประโยคกระพริบตา
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้วแจ่มออก
อ่ะเสร็จแล้ว ส่วนหน้าเสร็จแล้ว
เอาเอาลงมายายก็ใส่
ทีนี้เราต้องมาทำท่าทางให้มันหน่อยมาทำท่าทาง
เอาลงมาเอา เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิม
ตอนพูดเนี่ย
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิม
เราต้องเราต้องเราต้อง คิด acting ไว้ในใจก่อนว่าจะให้มันขยับยังไง
เอามายายก็ใส่ตัวเดิมเอาลงมายายเอาลงมายายก็ใส่
เป็นการพูดแบบกระแทกกระทันฉะนั้นตอนพูดเนี่ย ต้องกระแทกตัวหน่อยต้องยื่นตัวไปข้างหน้าหน่อย ใส่คีย์ลงไปกด เอฟ หก แล้วก็ยื่น ตัวมาข้างหน้า ทีนี้ ไอ้การยื่นตัวมาข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้ดูแปลกๆให้เราใช้ skew แบบนี้ skew คือการ เบี้ยวมัน พอพอยื่นตัวมาข้างหน้าปั๊บเราจะเห็นว่า balance มันเสียมันจะเป็นลักษณะของไมเคิลแจ็คสันเตรียมล้มเลย โยไปข้างหน้าเราจะต้องเผื่อ balance มันโดยการโยท่อนล่างมาข้างหลัง เพื่อไม่ให้มันดูเสีย balance ก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บพอยื่นมาปั๊บ แขนถ่วงไปข้างหลัง คอ โน้มไปข้างหน้า นิดหนึ่งใช่ไหม ทีนี้มันดูมันดูแข็งไป ควรจะ สร้าง curve ในการเคลื่อนที่ของมันซะหน่อยโดยการหดคอ สักเฟรมหนึ่ง สักประมาณ ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ นี่ หดคอลงมา หดตัวลงมานิดนึง
เอาลงมายาย
เห็นไหม มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่จะขยับไปดื้อๆ
เอามา เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ
มันเอื่อยเฉอยไปก็ให้มันทะมัดทะแมงหน่อย ทีนี้โดยธรรมชาติของการขยับเนี่ย มันจะมีพอเราขยับไปสุดแล้วเนี่ยมันจะเด้งกลับนิดนึงเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ
เอาลงมา
ให้เราถอยมาเฟรมหนึ่งแล้วก็ใส่ keyframe ตรงนี้กด เอฟ หก เอามาทำเป็น keyframe อีกอันหนึ่งมาต่อท้ายตรงนี้ อ่ะดู
เอาลงมายาย
เห็นไหมมันจะกลับนิดนึง
เอาลงมายาย เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ
ใส่ timing ให้มันนิดหน่อย อันนี้น่าจะรู้กันนะว่ามันคืออะไร มันก็คือแบบขยับออกช้าขยับเข้าเร็ว
เอาลงมาใส่ตัวเดิม
แบบนี้แหละ
แบบนี้แหละดีแล้วแบบแบบ
ยื่นมือไปข้างหน้าสักหน่อยดีไหม แบบนี้แหละดีแล้ว ให้ยื่นมือไปข้างหน้า แบบนี้แหละดีแล้ว พอยื่นมือข้างหน้ามันดูประหลาดใช่ไหมเพราะว่าแขนเนี่ยมันถ่วงน้ำหนักมาข้างหน้า เราก็ต้องปรับ balance ของมัน ตูดเนี่ยยื่นไปข้างหน้าเพื่อที่จะถอยนี่มาข้างหลังหน่อยหนึ่งแขนไว้นี่
แบบแบบนี้
แบบนี้แหละดีแล้ว คอมาดูที่คอประมาณนี้
แบบแบบแบบนี้แหละดีแล้วแบบแบบ
แบบนี้แหละดีดีแล้ว
แบบนี้แหละดี แบบนี้
นิดนึง
แบบแบบนี้แหละ
ทำแบบเมื่อกี้นี้
แบบนี้
จังหวะถอยหลังนิดนึง อันนี้มันเยอะไป เราก็เลื่อนมาไกลๆ มันจะได้ถอยหลังน้อยหน่อยอ่ะประมาณนี้ ใส่ keyframe เข้าไป เอฟ หก เลื่อนมาเป็น key key หนึ่งประมาณนี้
แบบนี้แหละดีแล้ว
แบบนี้ดีแล้ว ใส่นี่เข้าไปอีก ease in ease out
แบบนี้แหละดีแล้ว
แจมออก กลับมาท่าเดิม Copy เลยกด alternate ลากอันนี้กลับมา Copy keyframe มา
แจมออกแจม
แจมออก
แจม
แข็งใช่ไหม
แจม
มันมันควรจะเลยไปนิดหนึ่งแล้วค่อยกลับมาที่เฟรมแรก
แจมออก
นะแจมออกเสร็จแล้วใส่
แจมออก
ease in ease out อีก มาดูผลงาน
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะแบบนี้แหละดีแล้วแจมออก
อ่าเห็นไหมง่ายไหมทีนี้ถ้าเราอยากให้แขนมันขยับมากกว่านี้ล่ะแก้ทีหลังได้ไหมก็แก้ได้นะเรามาดูที่แขนแขนเนี่ยผมทำไว้สองชั้นก็คือมีตัวแขนเสื้อกับตัวแขนจริงๆเราอยากให้มันขยับได้เราต้องทำยังไงกับมันก่อนก่อนที่เราจะ
เอาใส่ตัว
ใส่ tween หรือใส่ให้มัน animate มันเนี่ย เราต้องทำให้มันเป็น symbol ซะก่อน โดยการ convert to symbol หรือ เอฟ แปด ทีนี้พอ convert to symbol เนี่ย มันจะมีค่า default มันจะเป็น movie clip อยู่ ไม่เอาให้เลือกเป็นกราฟิก เพราะว่า movie clip เนี่ย มันจะ play ได้ก็ต่อเมื่อเราสั่งให้มันเป็น shockwave play ในที่เป็น shockwave F A shockwave S W F ไม่สามารถ play real time ได้บน timeline ได้ ให้เราเลือกเป็นกราฟิกซะท่อนล่างนี้ก็เหมือนกัน กด เอฟ แปด convert to keyframe ที่ดีควรตั้งชื่อนะ แต่ผมขี้เกียจไม่เอาไม่ตั้งนะทีนี้ เราก็กลับมาดูที่ซีนของเราว่ามันควรจะกระพือมือเมื่อไหร่
เอาลงมายายใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบนี้
แบบนี้แหละ
แหละดีแล้วแบบนี้แหละดีแล้ว
ดีแล้ว แบบนี้แหละ
ดีแหละแบบ
ควรจะ พอยื่นมือมาเราดูที่เฟรมที่สามสิบห้าใช่ไหม
นี้แหละดีแล้ว
แล้วมันควรจะ
แบบนี้แหละดีแล้ว
หยุดขยับเมื่อไหร่ น่าจะประมาณสี่สิบห้านะสามสิบห้าถึงสี่สิบห้า
แบบนี้
เราก็เข้ามาที่นี่เลย เราใส่ keyframe ให้มัน convert อ่า create classic tween ปึ๊บทำการ copy frame เข้ามาแปะในนี้ จะได้ จะได้เช็คด้วยว่ามันขยับถูกที่ไหม เมื่อกี้เราพูดว่าไงสามสิบห้าใช่ไหมเฟรมที่สามสิบห้าใส่คีย์เข้าไปกด
แบบ
เอฟ หก ถึง สี่สิบห้า ให้เราขยับอย่างนี้
นี่แบบนี้นี้
ประมาณนี้ประมาณนี้ copy มาประมาณนี้อืม
แบบนี้แหละดีแล้ว
อืมอ่าดู
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะแบบนี้แหละดีแล้วแจ่มออก
ไม่ยอม play เห็นไหมมันไม่ยอม play ทำไมถึงไม่ play เพราะว่าคำสั่งเราตรงนี้มันเป็น single frame อยู่ สั่งให้มัน play once ก็คือให้มัน play รอบหนึ่ง
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะแบบนี้แหละดีแล้วแจ่มออก
อืมดูอีกรอบ
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะแบบนี้แหละดีแล้วแจ่มออกเอาลงแจ่ม
ตรงนี้เร็วเกินไปตรงนี้เร็วเกินไปช้าหน่อยให้ช้าหน่อย อืม
แจ่มออก
ประมาณนี้
แบบนี้แหละดีแล้ว แจ่มออก
อืมเสร็จแล้ว เพลย์ดู
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้ว แจ่มออก เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้ว แจ่มออก
อ่ะเสร็จแล้ว
เอาลงมายายก็ใส่ตัวเดิมอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้ว แจ่มออก
สงสัยอะไรถามไอ้กรีแล้วกัน มันก็ทำเป็นเหมือนกัน อ่ะจบแค่นี้